วันนี้มาทำอะไรครับคุณพี่
ครับ วันนี้ผมสาธุอนุโมทามิประธานเครือข่ายคนไทยรักชาตินะครับ ได้มายื่นหนังสือถึงหัวหน้าพรรคนะครับท่านณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิด้วยเหตุผลก็คือว่าณขณะนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าจะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เรากังวลว่าถ้าเกิดว่าทางพรรคซึ่งจะประชุมกรรมการบริหารพรรคและสสวันนี้ตอนบ่าย ถ้าไม่มีข้อมูลชุดนี้ อาจจะทำให้ตกหล่นข้อมูลสำคัญ เพราะเราจะมาจำลองเหตุการณ์เมื่อปี หกสอง จำได้ไหมครับว่ามีพรรคการเมืองหนึ่งชื่อพรรคการเมืองไทยรักษาชาติลงสมัครสส แล้วปรากฏว่าพอลงสมัครปุ๊บ ไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อเพราะมีการร้องไปที่กกต.และก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญ ภายในไม่กี่วันก็ยุบพรรคทันทีดังนั้นสสของพรรคไทยรักษาชาติจึงไม่มี วันนี้เราก็กลัวว่าถ้าเกิดการตัดสินใจในการที่สสจะตัดสินใจเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรีเราเห็นแล้วว่าวันนี้มันมีสวที่เลือกข้างและเป็นสวสีน้ำเงินซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นฝ้าข้างใดถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเรื่องที่กำลังร้องกกต.เรื่องที่กำลังอยู่ที่ศาลที่กรมสอบสวนคดีพิเศษมันจะถูกปัดหล่นลงไปถ้าปัดหล่นลงไปปุ๊บกระบวนการเลือกสสสก็จะไปสู่กระบวนการอะไรคือก็คือจะทำให้เขานั้นนะครับ ไปสู่การตั้งองค์กรอิสระ ครบพอองค์กรอิสระครบเท่ากับเขาได้ยึดอำนาจประเทศไทยทั้งระบบเลย นี่คือสิ่งที่ทางเครือข่ายคนไทยรักชาติกังวลใจว่าถ้าสสของพรรคและกรรมการบริหารพรรคประชาชนไม่ทราบหรือไม่ได้มีข้อมูลที่ละเอียดถี่ถ้วนก็อาจจะตัดสินใจว่าเลือกไปสนับสนุนใครเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเลือกผิดนะครับชีวิตนะครับล่มสลายความหวังของประชาชนที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในประเทศไทยก็จะไม่เกิดขึ้น ดังนั้นจึงอยากจะฝากพี่น้องประชาชนและก็พี่น้องสื่อมวลชนและก็ทางกรรมการบริหารพรรคประชาชนนะครับได้คำนึงถึงเรื่องนี้อย่างหนักนะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะเลือกใครก็ได้เป็นนายกเพราะเป็นเอกสิทธิ์ของสสและพรรคเราก็เชื่อว่าพรรคมีเอกภาพหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนคงจะตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ด้วยคะแนนหนึ่งร้อยสี่สิบสามไปบวกนะครับ แต่ถ้าเกิดเลือกผิดนะครับสิ่งที่เรากังวลก็คือว่าเราคงทราบดีว่าสวที่มีอยู่โดยกระบวนการ ฮั้วสวนั้นจะเป็นอาวุธเข้ามาตัดคอพรรคประชาชนแล้วพรรคประชาชนจะไม่ได้มีสสแม้แต่คนเดียวผมจึงต้องมาขอนำเสนอข้อมูลชุดนี้กับทางพรรคประชาชนครับ
ข้อมูลที่เป็นเอกสารที่เป็นรูปธรรมอะครับที่เอามายื่นนะครับ
ครับ
มันคือรายละเอียดอะไร
มีมีอยู่ในนี้ครับครับ
พอจะบอกว่าได้นิดนึงไหมครับว่าเป็นรายละเอียดอะไรครับ
ได้ ครับเป็นรายละเอียดที่เราจำลองเหตุการณ์เมื่อปีหกสองมาให้ดูนะครับก็คือตอนที่พรรคไทยรักษาชาติลงสมัครนะครับแล้วก็ได้มีการที่
ครับ
เสนอนายกรัฐมนตรีคราวนั้นนะครับเป็นบุคคลชั้นสูงนะครับแล้วก็ถูกการร้องพอร้องเสร็จปุ๊บก็ กระบวนการขององค์กรอิสระนะครับก็เลย ตัดสินจนกระทั่งถูกเพิกถอนสิทธิ์ทั้งหมดนะครับกรรมการบริหารพรรคปัจจุบันยังไม่สามารถกลับมาเลือกตั้งได้เลยดังนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กลับมาโดยองค์กรอิสระที่ฝ่ายหนึ่งนะครับที่เขามีอำนาจอยู่เบื้องหลัง เขาสามารถตั้งองค์กรอิสระ และเขาจะใช้พวกนักร้องเรียนสีเทาทั้งหลายร้องร้องได้ทุกวัน และสุดท้ายองค์กรอิสระก็จะตัดคอ ดังนั้นเรากังวลว่าสสพรรคประชาชนจะไม่ได้มีโอกาสทำงานการเมือง จะไม่มีโอกาสได้ใช้ความรู้ความสามารถนโยบายต่างๆที่นำเสนอต่อประชาชน ความหวังของประชาชนก็จะสูญหายไป นะครับ แล้วก็อาจจะเกิดปัญหานะครับ ที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งในประเทศไทยอย่างรุนแรง ดังนั้นเครือข่ายคนรักชาติเรากังวลเรื่องนี้จึงต้องมานำเรียนเพื่อเป็นการที่จะให้ข้อมูลได้พิจารณานะครับ ส่วนพรรคจะพิจารณาอย่างไรสสจะพิจารณาอย่างไร นั่นเป็นสิทธิ์เป็นเอกสิทธิ์ของท่านครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชน และก็ทางผู้บริหารของพรรคประชาชนอย่างยิ่งครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ครับ
โอ้ครับพี่ถือฮะพี่ถือโชว์เลย ครับตัวต่อไปก็เป็นชื่อ ประชาชน ไปบอกว่าที่ เลือก
เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ บอกได้เลยนะครับ
เปลี่ยนได้
พรรคการเมืองที่เป็นความหวังของประเทศก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงฝีมือนะครับ
อยากให้มีใครหาทางออกได้ครับ บางฝ่ายก็บอกว่าเรื่องเพื่อไทยบางฝ่ายบอกให้เรื่องภูมิใจไทยบางคนก็บอกว่าไม่อยากเลือก อย่างเงี้ยถ้าเป็นประชาชน
สถานการณ์ปีหกสอง ได้ครับ